เจอฝนครับ เจ็บปวดอีกแล้ว มาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย นี่ครับ ไหลเต็มโปะเลย นู่น เต็มถ้วยเลย นี่ครับ โอ้ย เจ็บปวดครับ กรีดได้ครึ่งป่าแล้วครับ มันก็มาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับ อื้อหือ ออกดีด้วยนะครับวันนี้ ออกดีมากเลย โอ้ย เพิ่งพ่นจุลินทรีย์เมื่อวาน วานซืนนะครับ โอ้ย ไหลเป็นทางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ถ้ามันหยุดยังไงก็มาพ่นกันเชื้อราใหม่นะครับ อาการนี้ก็อย่าปล่อยไว้ ถ้าฝนตกนานก็ความชื้นมันจะทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้นะครับ ก็ต้องมาพ่นกันอีกทีหนึ่ง พายุเข้าครับช่วงนี้ แหม ถ้าน้ำยางมันไหลโจ๊กอย่างนี้นะ กรีดวันละ 10-20 ต้นก็พอแล้วเนาะ ปัญหาก็คือ พอฝนตกแล้วน้ำยางที่เรากรีดมันก็ยังจะไหลอยู่นะครับ นั่นแหละที่ผมต้องมาพ่นกันเชื้อราต่ออีกทีหนึ่งนะครับ วันพรุ่งนี้ คืนนี้ก็ 6 ทุ่มกว่านะครับ กลับบ้านนอน ทุกป่า สี่ห้าป่าติดกันนี่นะครับ ทุกคนก็แยกย้ายกัน บาดเจ็บกันทั่วหน้า โอเคครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ